ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับ SEMI LAB อีกเช่นเคยนะครับ ทางช่อง YouTube ครับวันนี้ก็เป็นการแกะ แพ็คแกะกล่องพัสดุนะครับน่าจะเป็นในเรื่องของเจ้าตัว Active Balance นะครับ เจ้าตัว Active Balance แล้วก็ battery นะครับ เพราะว่าสั่งไปประมาณนี้ เดี๋ยวมาแกะดูกันเลย battery นะครับ battery แพ็ค battery ยังไม่ได้แพ็คนะครับ battery 32650ก็จะเป็น เจ้าตัว Active Balance นะครับ นะมีสายมาให้ด้วยนะครับ มีสายมาให้ด้วย ดูในส่วนของ battery ก่อนก็แล้วกันนะครับ 32650 นะครับ แบบเดิมๆนะครับ ที่ผมเคยสั่งมา แบบเดิมๆที่ผมเคยสั่งมา จากร้าน R2N นะครับ นครปฐม นี้จะวัดแรงดันให้ดูด้วยนะครับ นี้ห่อหนังสือพิมพ์มา ประมาณนี้นะครับ ของที่ได้ อันนี้เป็นชุด balance พร้อมสายนะครับ เป็น Active Balance นะครับเป็น Active Balance หมดแล้วนะครับ เดี๋ยว ที่อยู่ลิงก์นะครับ เดี๋ยวผมลงไว้ให้นะสำหรับท่านไหนที่ดูคลิปมาเรื่อยๆก็คงรู้ว่าผมสั่งของจากร้านนี้นะ แต่ก็จะลงลิงก์ให้เหมือนเดิมนะครับ มีทั้งสั่งผ่านเฟซนะ สั่งผ่าน Shopee นะครับ ดูแรงดันกันหน่อยนะครับ นะแกะออกแล้วก็วัดให้ดูเลยนะครับ จากที่ซื้อมาแรงดันเป็นไงนะครับ แรงดันเป็นไง แต่ละเซลล์นะครับ อันนี้ยังไม่ได้ทำอะไรนะครับ แกะออกมาแล้วก็วัดเลยนะ ตรวจสอบ สภาพ ของแรงดันก่อนนะครับ 3.305 3.304 นะครับ 3.302 3.336 นะครับ แรงดันมีแตกต่างกันนะครับ ตามที่เห็นเลยเพราะว่าแกะออกมาแล้วก็วัดเลยนะครับ ประมาณนี้ นะ อันนี้คือในส่วนของแรงดันนะครับ ส่วนของแรงดัน 3.336 3.301 302 นะครับ 3.304 3.305 นะครับก็ถือว่าแรงดันอยู่ประมาณ 3 โวลต์นะครับไม่ได้ผิดแผกแตกต่างอะไร แต่ถ้าเกิดว่าวัดแล้วนะครับ ได้สัก 1 โวลต์ 2 โวลต์ 2.5 โวลต์นะ นั่นแสดงว่ามีปัญหาแล้วนะครับ มีปัญหาหรือ ได้แตกต่างเพื่อนเช่น 3 โวลต์อย่างเงี้ยนะครับนะเพราะปกติแล้วเขาจะชาร์จมาเป็นแบบ แรงดันชาร์จ storage นะครับ แต่ไม่รู้ว่าของนะครับมาระยะเวลามันแตกต่างกันมากน้อยแค่ไหนนะครับ แต่ยังไงนะครับก่อนการประกอบก่อนการแพ็คเราก็ต้องทำการ balance อยู่แล้ว อันนี้เป็นการตรวจสอบเบื้องต้นนะครับ ก็ดูว่ามีส่วนไหนเสียหายบุบสลายอะไรไหมนะครับเราก็ดูนะครับ เพราะว่าแรงดันเราวัดดูแล้วโอเคนะครับ ล็อตนี้น่าจะเป็นล็อตเดียวกันทั้งหมดนะครับ ดูจากรหัส ตรงตูดฐานก็แล้วกันนะครับขั้วลบเนี่ย H5 ทั้งหมดนะครับ โอเคนะครับ ถ้ามาอย่างนี้ก็ถือว่าโอเคในระดับหนึ่งแล้วนะครับ ที่เหลือก็ จะเป็นการนำไป balance นะครับ balance ก็คือการต่อขั้วบวกเข้ากับบวกทั้ง4ลูก 4 ก้อน 4 เซลล์นี่แหละนะครับ ที่เราได้มานะลบใส่ลบนะครับ แล้วก็ใช้เครื่องชาร์จ iMac B6AC นะครับชาร์จนะ การ balance เซลล์นะครับ หรือใครมี ISDT T8 นะก็ใช้ balance ได้นะครับ สำหรับท่านไหนนะครับ ที่ใช้วิธีการ balance แบบขนานทิ้งไว้เฉยนะแล้วไม่ได้ผลนะครับ แนะนำว่าให้ใช้ แบบที่ผมว่าก็คือ ทำการชาร์จเข้าไปด้วยนะครับ ที่เราเรียกว่าการ balance แบบ top balance นะครับ คือชาร์จเต็มตัด แล้วค่อยนำไปแพ็คนะครับนะเท่าที่ผมทำมาก็ยังไม่เจอปัญหาอะไรนะครับนะยกเว้นเซลล์นั้นมันมีปัญหาเองนะครับนะลบใส่ลบนะ จะ มีกี่ก้อนก็ตามนะครับ ถ้าเกิดว่าท่านจะนำมาแพ็ครวมกันนะครับ จะต้องนำมา balance ร่วมกันก่อนนะครับ อันนี้ก็คือหลักการเบื้องต้นเลยนะที่ผมเคยพูดเอาไว้ทิ้งเอาไว้นะครับ ในหลายๆคลิปนะครับ เพื่อเป็นการ บอกกล่าวนะครับว่าการที่จะแพ็คแบตเตอรี่เนี่ยนะขั้นตอนแรกจะต้องทำการ balance ก่อนทุกครั้ง แล้วการ balance นะครับไม่ใช่ balance ทีละก้อนนะไม่ใช่ balance ทีละก้อน นะครับ การ balance คือทำให้เท่ากัน คือตั้งแต่ 2 ก้อนขึ้นไป นะครับ ท่านจะต้องมาทำกระบวนการนี้นะครับนะจะแพ็คตั้งแต่ 2 ก้อนขึ้นไปนะครับนะมีกี่ก้อนก็ตามนะค่าความจุมากน้อยแค่ไหนก็ตาม ท่านจะต้องนำมา ทำการ balance ร่วมกันทั้งหมดนะครับ อย่างที่ผมเคย balance นะ battery 200 แอมป์4ลูกนะก็คือนำมา balance ร่วมกันได้ถึง 800 แอมป์นะครับนะเพราะฉะนั้นไม่ต้องสงสัยเลยว่าจะได้มากได้น้อยก็ตามที่ต้องนำมาทำการ balance ร่วมกัน นะครับนะแต่ว่าการชาร์จอาจจะต้องใช้ระยะเวลาหนึ่งนานหน่อยนะครับสำหรับวิธีการ top balance นะครับนะแต่นั่นก็เป็นวิธีการที่ผมทำมาแล้วนะครับ แล้วมัน ไม่เกิดปัญหานะครับนะประมาณนี้นะครับ หรือท่านจะขนานสัก 8 ลูกนะครับ นะ8ลูก ก็ได้ 1,600 แอมป์อย่างเงี้ยนะครับ ก็ไม่ต้องไปหนักใจอะไร นะครับนะสำหรับเครื่องชาร์จอาจจะใช้เวลานานหน่อยนะแต่นะครับถ้าจะมาประจุให้เต็มเหมือนกับไซส์ 32650 อย่างนี้มันก็คงจะต้องใช้ระยะเวลานานนะครับสำหรับแบตไซส์ 1,600 แอมป์หรือ 800 แอมป์อย่างเงี้ยขณะที่ทำการ balance นะครับ ก็ทำการชาร์จแต่คงจะไม่ต้องทำให้ถึงขั้นที่ว่าชาร์จให้มันเต็ม นะเพราะว่า เราไม่มีเครื่องชาร์จระดับนั้นนะครับ ผมชาร์จด้วย iMac B6 AC ก็ประมาณ 1 อาทิตย์นะ800 แอมป์นะครับ มันยังไม่เต็มให้ผมเลยนะ <laughs> มันยังไม่เต็มให้ผมเลยนะแต่ก็นำมาประกอบก็ยังใช้งานได้ปกตินะครับนะตอนนั้นยังไม่มี ISDT T8 ซึ่งมันสามารถอัดประจุได้ที่ 30 แอมป์นะครับนะแต่ถ้ามีผมก็จะนำมาประจุนะครับ แต่ตอนนี้ได้ทำการ balance แล้วก็ต่อระบบใช้งานก็ถือว่าโอเคปกติแล้วนะครับเอาง่ายๆนะครับ balance ก่อนนะครับอ่ะอันนี้คือในส่วนของเจ้าตัว battery นะครับ นะ32650 ก้อนละ 80 บาทเหมือนเดิมนะครับทาง Shopee นะเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับ Active Balance วันนี้ Active Balance น่าจะเป็นตัวที่หลายๆท่านนะครับ ก็ได้ทำการ ทดลองซื้อมาประกอบแล้วนะครับ ซื้อมาประกอบแล้ว บางท่านซื้อมาประกอบแล้วนะครับ วันนี้ ของมาส่งนะครับ ตัวนี้เป็น Active Balance นะครับ ส่วนสเปคของเขา ผมก็ได้สรุปย่อๆมานะครับ Active Balance ตัวนี้ นะ ให้มาพร้อมกับนี่นะครับ พร้อมกับสายเป็น Active Balance ขนาด กระแส balance ที่อยู่ที่ 1.5 แอมป์นะครับ นะ Active Balance ตัวนี้เลย ก็เห็นบางท่านสั่งมาทดสอบทดลองแล้วนะครับ นะรู้สึกว่าของจะเข้าอาทิตย์ที่แล้วนะครับ จากร้านที่ผมซื้อแบตนี่แหละนะ เป็น จะแตกต่างจากเจ้าตัวนี้นะครับนะแตกต่างจากตัวนี้นะตัวนี้จะทำงานก็ต่อเมื่อแรงดันเกิน แรงดันที่เขากำหนดไว้ที่ 3.6 โวลต์นะครับแต่ว่าไอ้เจ้าตัว Active Balance นะครับอันนี้คุยในเรื่องสเปคก่อนนะครับว่าเขาแจ้งระบุอะไรมายังไงนะครับนะActive Balance ตัวนี้นะครับ เป็นแบบ CS นะครับพวกนี้เป็นแบบ CS นะ มีสายช่องต่อทั้งหมด 5 เส้นเหมือนเดิมนะครับคล้ายๆกับไอตัว balance บอร์ดแดงเลย นะเดี๋ยวจะบอกข้อพิเศษของเขานะครับ อันนี้ด้านหลังนะครับ JW C Cell Battery Balancer นะครับอันนี้เป็นจุดต่อนะครับ B1 B1 B2 B3 B4 มีเหมือนกันกับเจ้าตัวบอร์ดแดงดูรายละเอียดก่อนนะครับดูรายละเอียดก่อนนะเผื่อท่านไหนที่ยังไม่ได้ซื้อมานะครับนะอยากจะดูรายละเอียดตรงนี้นะพอดีผมซื้อมาก็เลยนำมาแชร์ประสบการณ์ตรงนี้นะครับเผื่อท่านไหนต้องการเห็นรายละเอียดแบบชัดๆ เนี่ย B1 ถึง B4 อันนี้ก็มี B ลบนะครับ B1 B2 B3 B4 เหมือนกันเลยจุดต่อนะครับเพราะเป็นแบบ CS เหมือนกันเลยนะครับเป็นแบบ CS เหมือนกันนะอันนี้ก็มีจุดต่อให้ตรงนี้ นะครับ ตรงนี้มี connector มาให้ด้วยมีสายนะครับมาให้ด้วย ตอนแรกนึกว่าจะไม่มีสายตัวนี้ นะครับ มีสายให้ด้วย แล้วเราก็จะนำเส้นพวกนี้เนี่ยไปต่อใช้งาน นะครับเหมือนกับเจ้าตัว balance บอร์ดแดงนะครับแต่ความพิเศษของเขานะครับ 1.5 แอมป์เหมือนกันนะครับสเปค 1.5 แอมป์เหมือนกัน นะสเปคตัวนี้ 1.5 แอมป์เหมือนกันนะครับ อันนี้ก็ 1.5 นะครับแต่ความพิเศษของเขาก็คือ เจ้าตัวนี้จะรองรับเฉพาะลิเธียมฟอสเฟตนะครับนะแต่ถ้าเป็น Active Balance นะครับ Active Balance นะตัวนี้ จะรองรับนะครับแบตเตอรี่ลิเธียม Li-ion นะลิเธียมโพลิเมอร์ LiFePO4 นะแบตลิเธียมฟอสเฟตของเรานี่แหละนะครับแล้วก็แบตเตอรี่ LTO นะเป็นระบบ 4S นะครับใช้รองรับแบตเตอรี่ได้หลายชนิดเนื่องจากว่าหลักการทำงานของเขาจะแตกต่างกันกับเจ้าตัว บอร์ดแดงตัวนี้นะครับบอร์ดแดงตัวนี้นะ ผมบอกไปแล้วว่าเขาทำงานเมื่อแรงดันเกิน 3.6 โวลต์นอกนั้นเขาไม่ทำงานนะครับถ้าแรงดันไม่เกินนะแล้วเขาใช้ได้เฉพาะเจ้าตัว ลิเธียมฟอสเฟตนะครับ LiFePO4 เนี่ย นะเท่านั้นนะครับบอร์ดนี้นะ บอร์ดแดงนี้นะ แต่เจ้าตัว ที่ผมนำมา วันนี้นะครับ ที่สั่งมาวันนี้นะครับเขาจะรองรับที่ ช่วงของแรงดัน ของ battery ตั้งแต่ 2.2 โวลต์นะจนถึง 4.5 โวลต์ นะครับนะ 4.5 โวลต์นะ เพราะฉะนั้นเขาจะทำงานได้กับ battery ได้หลายชนิดแล้วหลักการทำงานของเขาเป็นไงนะครับนะการทำงานนะครับจะทำงานเมื่อแรงดันแตกต่างกัน นะครับไม่ว่าจะเป็น battery ชนิดอะไรนะแรงดันแตกต่างกันอยู่ที่ 0.1 โวลต์ นะครับนะหรือ 100 มิลลิโวลต์นั่นแหละนะครับเขาจะ พยายามนะครับ เกลี่ยแรงดันนะครับส่วนต่างกันเนี้ยนะให้มีความต่างกันไม่เกินที่30 มิลลิโวลต์หรือเท่ากับ 0.03 โวลต์นั่นเองนะครับ เขาจะทำงานตลอดเวลาเลยนะครับถ้าเกิดมีแรงดันแตกต่างกันนะครับอยู่ที่ 0.1 โวลต์อันนี้คือหลักการนะครับอันนี้คือหลักการนะส่วนการทดสอบการทำงานเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับอันนี้เป็นสเปคจากบริษัทจากทางร้านที่เขาแจ้งมานะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้แล้วก็สามารถเข้าไปดูได้ใน Shopee เหมือนเดิมนะครับตัวนี้นะมีขายนะแต่ ที่ผมเห็นตอนนี้ก็คือเหลืออยู่ประมาณ10บอร์ดนะครับ อยู่ที่ร้านนะอยู่ที่ร้านใน Shopee นะครับนะ โอเคนะครับประมาณนี้กระแสไฟเมื่อทำงานตั้งแต่0ถึง 1.5 แอมป์นะครับสเปคเขานะครับ สเปคของเขา แล้วตัวนี้นะครับก็จะมีในส่วนของ อะไรครับจะมีในส่วนของ เจ้าตัวหลอดนะครับอันนี้อาจจะต้องดูใกล้ๆนิดนึงนะครับ ปั๊บ นี่นะ จะมีในส่วนของหลอด LED นะครับคล้ายๆกันกับบอร์ดนี้เลยนะครับคล้ายๆกันกับบอร์ดแดง นะแต่ตัวนี้จะเป็นตัวบ่งบอกสถานะทำงานที่อุณหภูมิสูง นะครับทำงานที่อุณหภูมิสูงก็คือประมาณ 40-70 องศานะครับอันนี้คือจากสเปคที่ทางร้านทดสอบแล้วก็แชร์ไว้นะครับในหน้าเว็บในหน้าเว็บขายของนะครับนะบอกว่าทำงานอยู่ในช่วงอุณหภูมิ 40-70 องศาแต่ตัวนี้นะครับไอ้บอร์ดแดงเนี่ยที่ผมใช้นะครับน่าจะ100 องศาขึ้นได้นะครับนะเพราะว่าผมเคยใช้จนถึงที่ตะกั่วหลอมละลายนะครับหลุดออกมาแล้วนะครับนะหลุดออกมาแล้วก็ เกิดการ ช็อตพังเสียหายนะครับ เนื่องจากว่าไม่ได้ควบคุมแรงดันชาร์จนะครับนะมันเกิน 14.4 หรือ 3.6 โวลต์ต่อเซลล์เขาจะทำงานหนักเลยไอ้บอร์ดแดงเนี่ย นะครับนะ ตัวนี้นะครับ มี LED บอกสภาวะเหมือนกันนะครับ ตรงนี้3 ตัวนะครับ 3 หลอดนะครับนะพอร์ตต่อใช้งาน B ลบจนถึง B4 มีอยู่ 5 พอร์ต 1 2 3 4 5 อันนี้ก็จะเป็น B ลบ B1 B2 B3 B4 นะครับเรียงตามลำดับเลยนะแล้วเขาก็จะมีสายตัวนี้มาให้ด้วยนะครับ ตัวนี้สายตรงนะครับนะสายตรงกับสีของสายนะครับตรงนี้นะครับ B ลบก็จะเป็นสีดำนะ B4 ซึ่งเป็นขั้วบวกอยู่แล้วก็จะเป็นสีแดงนะครับ อันนี้คือในส่วนของเจ้า ตัว บอร์ด balance นะครับ อันนี้ดูระยะใกล้ๆเลยนะครับสำหรับท่านไหนที่สงสัยว่าเอ๊ะ รูปร่างหน้าตาเขาเป็นไง อันนี้บนบอร์ดนะครับ แต่ของจริงเล็กเล็กนะครับ นี่ประมาณนี้ อันนี้ผมให้ดูใกล้ๆนะครับ ปั๊บนี่ มีในส่วนของ B ลบนะครับ B ลบ B1 B2 B3 B4 นะครับ ดูกันแบบใกล้ๆชัดๆเลยนะครับ สำหรับท่านไหนที่ต้องการเห็นรายละเอียดนะครับ บอร์ด balance แบบ Active นะครับ นะคือทำงานตลอดนั่นเองจะแตกต่างจากไอ้ตัวนี้ จะทำงานก็ต่อเมื่อแรงดันเข้าเกิน 3.6 โวลต์นะครับนะเพราะฉะนั้นก็น่าจะช่วยลดปัญหานะครับในการประกอบแบตเตอรี่แพ็คได้ นะครับนะแต่ต้องทดสอบทดลองใช้ก่อน วันนี้เป็นแกะกล่องก่อนนะครับนะแล้วก็ให้มาดูรายละเอียดพวกนี้นะครับ สายให้มาความยาวอ่ะเดี๋ยววัดให้ดูแป๊บหนึ่ง นะถ้ามันใช้งานได้ผลจริงนะครับ น่าจะแก้ไขปัญหา คนไหนที่มีปัญหาในเรื่องของการ balance เซลล์นะครับ แล้วมันไม่ลงตัวนะครับ ความยาวของสายอยู่ที่ ฟุตหนึ่งนะครับ30 เซนเลย นะครับนี่นะ30 เซนนะครับ ให้มายาวนะครับนะพวกนี้เรายังต้องซื้อมาเองนะครับนะพวกนี้มาต่อเองนะครับ เจ้าบอร์ดแดงนะบอร์ดแดงก็หายากนะครับ ในเรื่องของราคาน่าจะ 290 บาทนะครับ ชุดหนึ่งอย่างเงี้ย นะครับนะ290 บาท นะครับ ได้มาชุดหนึ่งนะครับ อย่างที่เห็นตอนนี้เลย นะครับ ประมาณนี้นะครับนะ แต่เจ้าบอร์ดแดงนะครับ อยู่ที่150 บาท แต่ไม่มีขายนะครับ หาซื้อลำบากนะ ผมก็เลยเอ๊ะ อ่ะยังไงก็มาลองเล่น Active ดูนะครับ ลองเล่น Active ดูพวกนี้ นะครับนะมันจะเป็นอะไรยังไง เดี๋ยวค่อยมาว่ากันนะครับนะเดี๋ยวให้ดูใกล้ๆนะครับ ปั๊บ สายแน่นเลย ใส่เข้าไปแล้วแน่นมากนะครับ เผื่อท่านไหนอยากดูใกล้ๆนะครับ Active นะครับ พอดีจะทำ ทดสอบระบบ เท่าไหร่ล่ะ 48 โวลต์ลองดูนะครับเผื่อมีแบตนะครับเดี๋ยวผมดูแบตก่อนแต่เบื้องต้นนะครับในระบบ 4S นะ 4S ผมทำให้ดูแน่นอนนะครับแน่นอนนะครับ ได้เจ้าตัว Active มาแล้วอันนี้ด้านล่างนะครับอันนี้ด้านบน ประมาณนี้นะครับประมาณนี้สำหรับท่านไหนที่สงสัยนะครับรูปร่างหน้าตาวันนี้เป็นการแกะกล่องนะครับแกะกล่องโอเคครับ สำหรับวันนี้คงประมาณนี้นะครับมีแบตเตอรี่มาเล็กๆน้อยๆนะครับซึ่งจะต้องไปทำการ balance ก่อนที่จะทำการแพ็คแล้วก็มีเจ้าอุปกรณ์ตัวใหม่มานะครับที่เรียกว่า Active นะ Active Balance นะครับ สำหรับท่านไหนที่ ต้องการ รับรู้รับทราบนะครับผมก็จะนำมาแชร์ประสบการณ์ ที่ช่องนี้แหละที่ช่อง SEMI LAB นะครับทาง YouTube นะครับหากท่านไหนสนใจนะครับสามารถติดตามได้นะครับครับสำหรับวันนี้ คงต้องลาไปก่อนเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ